พฤติกรรมร้ายๆของผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงคลั่งไคล้สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องแก่นแท้แห่งชีวิตนะครับเอาจริงๆนะครับผู้ชายหลายคนมักจะคิดว่าต้องทำตัวเป็นคนดีแสนดีเรียบร้อยตลอดเวลาแล้วภรรยาถึงจะรักบอกเลยว่าผิดถนัดครับผู้ชายที่เรียบๆเหมือนผ้าพับไว้ทายทางได้ทุกอย่างมันก็น่าเบื่อผู้หญิงหลายคนชอบผู้ชายที่ร้ายนิดๆครับฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริงในความรักความร้ายพอดีพอดีแบบที่ซุกซนกล้าหาญและไม่คาดฝันนิดหน่อยกลับทำให้หัวใจผู้หญิงเต้นไม่เป็นส่ำพวกเธอจะรู้สึกว่าเป็นที่ปรารถนาและเป็นที่รักอย่างแท้จริงและต้องยอมรับนะครับว่าถ้าผู้ชายทำได้เนียนๆภรรยาจะหลงจนโงหัวไม่ขึ้นเลยแต่เดี๋ยวก่อนทุกอย่างมีสองด้านเสมอร้ายพอดีพอดีก็สนุกภรรยาก็รักความรักก็หวานชื่นแต่ถ้าร้ายเกินไปจนถลำลึกไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเสื่อมเสียนอกบ้านก็เตรียมตัวได้เลยครับไม่ใช่แค่เสียความไว้ใจแต่อาจจะเสียทั้งครอบครัวเสียทั้งความสุขและเสียทุกอย่างที่ เคยมีค่าที่สุดเอาล่ะครับไม่ต้องอ้อมค้อมวันนี้ผมจะมาเล่าให้พี่น้องฟัง2เรื่องเรื่องแรกคือพฤติกรรมร้ายๆพอดีๆที่ผู้หญิงชอบจนคลั่งและเรื่องที่2คือเรื่องจริงอันแสนขมขื่นของชายคนหนึ่งที่ร้ายเกินไปเพื่อให้เห็นว่าราคาที่ต้องจ่ายมันแพงแค่ไหนฟังจบแล้วใครคิดได้ก็คิดใครยังหลงอยู่ก็ใช้เป็นบทเรียนอนนะครับเป้าหมายสุดท้ายก็เพื่อรักษาความรักและครอบครัวให้อบอุ่นและยืนยาวอ้อ ถ้าพี่น้องเพิ่งเข้ามาในช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟเป็นครั้งแรกก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับครั้งหน้าที่ผมนั่งคุยเรื่องชีวิตเรื่องคู่รักพี่น้องจะได้ไม่พลาดนะครับพฤติกรรมร้ายๆพอดีๆที่ผู้หญิงหลงไหลจะว่ายังไงก็ตามผู้หญิงเป็นเพศที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกพวกเธอต้องการความปลอดภัยและที่พึ่งพิงถูกต้องครับแต่แค่นั้นมันยังไม่พอพวกเธอยังต้องการความตื่นเต้นความประหลาดใจและต้องการรู้สึกว่าตัวเองยังมีเสน่ห์อยู่เสมอ ดังนั้นผู้ชายที่เรียบร้อยเกินไปจนคาดเดาได้ทุกคำพูดทุกการกระทำ ก็อาจจะถูกมองว่าน่าเบื่อในตอนนั้นภรรยาอาจจะมองคุณเป็นแค่เพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งความรักและไฟปรารถนาก็จะมอดลงนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าผู้ชายที่รู้จักร้ายอย่างพอดีพอดีกลับมีเสน่ห์ความร้ายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเที่ยวผู้หญิงกินเหล้าเมาเยาแต่หมายถึงการกระทำที่ซุกซนกล้าหาญและขี้เล่นนิดๆที่ทำให้ ผู้หญิงรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการและเป็นที่รักฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากนะครับการเติมไฟรักในชีวิตคู่ก็อาศัยสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่แหละตัวอย่างเช่นขณะที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ดีๆก็ดึงภรรยาเข้ามาจูบอย่างไม่ทันตั้งตัวไม่ต้องบอกล่วงหน้าไม่ต้องเตรียมใจฟังดูเหมือนบังคับ แต่จริงๆแล้วเป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าผู้หญิงจะชอบมากเพราะพวกเธอจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์จนสามีอดใจไม่ไหวหัวใจของพวกเธอจะเต้นรัวแก้มจะแดงระเรื่อเขินอายแต่ก็มีความสุขจูบที่ไม่คาดฝัน บทนี้มันต่างจากจูบฝันดีหรืออรุณสวัสดิ์โดยสิ้นเชิงมันให้ความรู้สึกแปลกใหม่ที่ใครๆก็ชอบหรือการกอดจากด้านหลังพี่น้องลองดูสิครับตอนที่ภรรยากำลังล้างจานหรือทำกับข้าวอยู่ลองย่องเข้าไปกอดจากด้านหลังดูไม่ต้องพูดอะไรมากแค่กอดให้แน่นๆนั่นคือความรู้สึกของการได้ครอบครองและปกป้องในตอนนั้นผู้หยอ ยิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กแต่อบอุ่นและปลอดภัยผู้หญิงที่ดูแข็งแกร่งข้างนอกพอกลับบ้านมาเจอแบบนี้ก็ใจอ่อนยวบหยาบทันทีใครที่ว่าภรรยาตัวเองเฉยชาลองทำดูแล้วจะรู้อีกอย่างคือผู้ชายที่เอาจริงเอาจังตลอดเวลาพูดจาแข็งทื่อภรรยาก็เบื่อนะครับบางครั้งต้องกระซิบข้างหูแบบทีเล่นทีจริงว่าที่รักสวยขนาดนี้พี่จะทนไหวได้ยังไงฟังดูเหมือนร้ายๆขี้เล่นแต่จริงๆแล้วมันคือการแสดงให้เห็นว่าเราหลงไหลในตัวเธอจริงๆผู้หญิงชอบความรู้สึกแบบนี้พวกเธอจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและสามียังคงปรารถนาในตัวเธอไม่ใช่เอาแต่ถาม ว่ากับข้าวเสร็จยัง บ้านสะอาดหรือยัง แบบนั้นมันไม่ต่างอะไรจากเจ้านายกับลูกน้องเลยใช่ไหมครับและสายตาคนโบราณว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจไม่ผิดเลยครับ ผู้ชายที่รู้จักใช้สายตาไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่มองจ้องแบบลึกซึ้งและกล้าหาญนิดๆก็ทำให้ผู้หญิงหน้าแดงได้แล้ว พวกเธออาจจะเขินอาย แต่ในใจลึกๆแล้วชอบมาก สายตาแทนคำพูดนับล้านคำว่าเธอสวยมากที่อยากอยู่ใกล้เธอผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหวแค่เห็นสายตาที่เปลี่ยนไปก็ใจสั่นแล้ว ใครที่เคยแต่ก้มหน้าหลบตาลองเปลี่ยนดูสิครับได้ผลดีเกินคาด อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนในหนัง แต่ในชีวิตจริงก็ใช้ได้ผลดีใหญ่ เมื่อแพ้กันคือตอนที่ภรรยางอนแล้วเดินหนีเข้าห้องลองคว้ามือเธอไว้เบาๆแต่หนักแน่นการกระทำนั้นสื่อว่าพี่ไม่ยอมให้เธอไปไหนทั้งนั้นเธอสำคัญกับพี่นะผู้หญิงจะใจอ่อนกับการกระทำที่เด็ดเดี่ยวแบบนี้พวกเธอจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและเป็นที่ต้องการผู้ชายที่ปล่อยให้ภรรยาเดินหนีไปโดยไม่รั้งไว้บางครั้งก็เท่ากับเสียโอกาสที่จะคืนดีไปเลยรวมถึงการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ซุกซนเช่นปัดผมที่ปรกหน้าสัมผัสแก้มเบาๆหรือเชยคางขึ้นมาฟังดูเหมือนเด็กๆแต่กลับทำให้ผู้หญิงใจสั่นได้เพราะมันแสดงให้เห็นว่าผู้ชายใส่ใจอยากอยู่ใกล้ๆไม่ได้เมินเฉยการสัมผัสเบาๆบางครั้งมีค่ากว่าคำว่าผมรักคุณที่ผู้ส่งเป็นพันครั้งต้องยอมรับว่าความร้ายพอดีพอดีเหล่านี้ถึงแม้จะเล็กน้อยแต่ก็เป็นเครื่องเทศที่ทำให้ความรักหวานขึ้นและเข้มข้นขึ้นเหมือนการทำอาหารที่แค่เติมเกลือหรือเครื่องเทศนิดหน่อยรสชาติก็เปลี่ยนไปเลยถ้าขาดไปก็จืดชืด แต่ถ้ามากไปก็เค็มจนกินไม่ได้แต่ต้องจำไว้นะครับว่าพฤติกรรมร้ายๆเหล่านี้จะดีก็ต่อเมื่ออยู่บนพื้นฐานของความรักและความไว้ใจจริงๆถ้าทำกับคนที่เพิ่งรู้จักหรือในความสัมพันธ์ที่ยังไม่เชื่อใจกันพออาจจะกลายเป็นน่ารังเกียจได้ง่ายๆแทนที่จะรู้สึกโรแมนติกผู้หญิงจะรู้สึกว่าถูกล่วงละเมิดผู้ชายที่ฉลาดต้องรู้ ข้อจักเลือกเวลาและสถานที่ร้ายให้พอดีๆไม่ใช่จะเล่นกับใครก็ได้ลองคิดดูสิครับความรักก็เหมือนบทเพลงมีแต่โน้ตเสียงต่ำก็เศร้ามีแต่โน้ตเสียงสูงก็หนวกหูต้องมีทั้งสูงทั้งต่ำสลับกันไปถึงจะกลายเป็นเพลงที่ไพเราะผู้ชายก็เช่นกันต้องมีทั้งช่วงเวลาที่จริงจังและช่วงเวลาที่ขี้เล่นอย่างลงตัวถึงจะรักษาความรักไว้ได้ยืนยาวและเอาจริงๆนะครับผู้ชายหลายคนคิดว่าผู้หญิงต้องการแค่เงินทองบอกเลยว่าผิดถนัดเงินเป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งที่ทำให้พวกเธอใจสั่นและผูกพันคือความรู้สึกที่ได้เป็นที่รักและเป็นที่ปรารถนาการกอดหย่อ หางไม่คาดฝันบางครั้งมีค่ามากกว่าช่อดอกไม้ราคาเป็นหมื่นๆยอมรับไหมครับ ดังนั้นผู้ชายที่ฉลาดต้องเรียนรู้ที่จะร้ายให้พอดีไม่ต้องเรียนรู้อะไรสูงส่งแค่ใส่ใจสังเกตและทำด้วยความจริงใจเมื่อภรรยามีความสุขครอบครัวก็อบอุ่นตัวเราเองก็มีความสุขนั่นแหละคือหลักฐานที่สำคัญที่สุดสรุปง่ายๆคือร้ายพอดีพอดีพอ ภรรยาก็รักครอบครัวก็สุขถ้าร้ายเกินไปก็เสียทุกอย่างจำไว้ให้ดีอย่าให้ความสนุกชั่ววูบกลายเป็นความเสียใจไปตลอดชีวิตและหลังจากนี้ขอเชิญพี่น้องมารับฟังเรื่องจริงอันน่าเจ็บปวดของชายคนหนึ่งที่เพราะความคึกคะนองชั่ววูบได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภรรยาครอบครัวและแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของตัวเองนี่คือราคาของความร้ายที่เกินพอดีราคาของความร้ายที่เกินพอดีเรื่องราวของคุณสมชายพี่น้องครับวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวอันขมขื่นให้ฟังตัวละครหลักคือคุณสมชายวัย40กว่ามีภรรยาคือคุณมาลีและลูกๆที่น่ารัก2คน คนนอกมองเข้ามาต่างก็ชื่นชมว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างสามีเก่งภรรยาดีลูกๆก็น่ารักแต่ชีวิตไม่ได้สวยงามเหมือนภาพที่เห็นแค่ความคึกคะนองเพียงชั่ววูบคุณสมชายก็ได้ทำลายบ้านที่เขาสร้างมากับมือจนพังพินาศวันนั้นคุณสมชายไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆพอเหล้าเข้าปากคำพูดก็พลั้งพลูเพื่อนคนหนึ่งในวงก็ชวนไปต่อรอ บสองบอกว่าสนุกแน่รับรองปลอดภัยตอนแรกคุณสมชายก็ลังเลแต่ฤทธิ์แอลกอฮอล์และความเป็นชายมันพลุ่งพล่านเลยพยักหน้าตกลงพอไปถึงที่นั่นไฟสลัวสลัวเพลงดังกระหึ่มมีสาวสาวสวยๆมานั่งข้างๆคอยอกเอาใจตอนที่ได้โอบกอดลูบไล้บอกตามตรงว่าเขารู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกความรู้สึกแปลกใหม่ที่ต้องห้ามมันช่างเร้าใจอย่างเหลือเชื่อในหัวคิดแค่ว่าก็เราเป็นผู้ชายขอสนุกนิดหน่อยจะเป็นไรไปครั้งเดียวแล้วก็เลิก แล้วเขาก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความสนุกนั้นรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง หลังจากคืนนั้นเขากลับบ้านมานอนข้างภรรยาในใจยังคงรู้สึกเคลิบเคลิ้มและยิ้มอยู่คนเดียวแต่ชีวิตมีหนี้ต้องชดใช้เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาคุณมาลีภรรยาของเขาก็รู้เรื่องเธอไม่ได้โวยวายไม่ได้ด่าทอแต่แค่มองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาเหมือนน้ำแข็งซึ่งสายตานั้นมันเจ็บปวดยิ่งกว่าการถูกเฆี่ยนตีนับร้อยครั้ง ตั้งแต่วันนั้นคุณมาลีก็เปลี่ยนไปข้าวยังคงหุงหาให้แต่ก็เย็นชืดคำพูดก็ยังคงมีแต่ก็สั้นห้วนกลางคืนนอนข้างกันแต่กลับรู้สึกห่างไกลกันเหลือเกินคุณสมชายเสียใจมากเขาขอโทษเขาสาบานแต่มันก็สายไปแล้วความไว้ใจที่แตกสลายไปแล้วยากที่จะประสานกลับคืน ที่เจ็บปวดที่สุดคือเขาไม่เคยคาดคิดว่าผลของการกระทำจะมาถึงเร็วและรุนแรงขนาดนี้ วันหนึ่งเขากลับจากที่ทำงานเร็วกว่าปกติก็เห็นรองเท้าผู้ชายที่ไม่คุ้นตาวางอยู่หน้าประตูหัวใจของเขาเต้ นแรงเขาย่องเข้าไปในห้องนั่งเล่นอย่างเงียบๆและภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้นคุณมาลีภรรยาของเขากำลังนั่งอยู่บนตักของผู้ชายอีกคนและชายคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณวิชัยเพื่อนรักของเขาเองคนที่เคยดื่มเหล้าร่วมสาบานว่าจะเป็นเพื่อนกันจนวันตาย พวกเขากำลังหัวเราะกันอย่างสนิทสนมมือของคุณวิชัยโอบรอบเอวคุณมาลีส่วนเธอก็ซบศีรษะลงบนไหล่ของเขาด้วยแววตาที่เป็นสุขคุณสมชายตัวสั่นหน้าแดงก่ำอยากจะพุ่งเข้าไปต่อยเพื่อนทรยศคนนั้นให้ตายแล้วลากภรรยาของเขากลับมาแต่ขากลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นก้าวไม่ออกทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะเขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อีกต่อไปเขาคือคนที่ทรยศก่อนเขาคือคนที่เปิดทางให้คนอื่นเข้ามาแทรกกลาง เขาหันหลังกลับกัดฟันข่มความเจ็บปวดน้ำตาไหลออกมาโดยไม่มีเสียงร้อง คืนนั้นเขานอนไม่หลับภาพภรรยานั่งอยู่บนตักเพื่อนสนิทยังคงตามหลอกหลอนเขาเห็นภาพตัวเองในห้องสลัวสลัวนั้นที่กำลังโอบกอดลูบไล้ผู้หญิงคนอื่นตอนนั้นเขามีความสุขเท่าไหร่ตอนนี้เขาก็เจ็บปวดมากเท่านั้นความสุขชั่วข้ามคืนแลกกับความทุกข์ไปตลอดชีวิตนี่แหละคือราคาของความร้ายที่เกินพอดี วันต่อๆมาคุณสมชายก็เหมือนคนไร้วิญญาณไปทำงานก็ไม่มีสมาธิกลับบ้านก็เจอแต่ความเย็นชาลูกถามว่าพ่อครับทำไมแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเขาถึงกับจุกพูดไม่ออกทุกครั้งที่มองหน้าลูกทั้งสองหัวใจของเขาก็บีบรัดพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เขากลับเป็นคนที่ผลักไสให้พวกเขาต้องเผชิญกับครอบครัวที่แตกแยก และวันนั้นก็มาถึงคุณมาลีเก็บข้าวของพาลูกๆไปและยื่นคำขาดว่า หาจะอย่าเหตุผลสั้นๆแค่ว่าคุณทรยศฉันฉันไม่มีอะไรจะเชื่อคุณอีกต่อไปแล้วคุณสมชายพยายามรั้งเธอไว้เขาร้องให้อ้อนวอนแต่เธอก็ตัดสินใจแน่วแน่และที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือเธอเปิดตัวคบกับคุณวิชัยอย่างเปิดเผยคนที่เคยเป็นเพื่อนรักของเขาตอนนี้ได้เข้ามาแทนที่เขาในบ้านหลังนั้นอย่างสง่างาม ตั้งแต่นั้นมาคุณสมชายก็ใช้ชีวิตเหมือนเงามื้อค่ำที่เคยอบอุ่นของครอบครัวกลายเป็นเพียงความทรงจำเสียงหัวเราะของภรรยาและลูกๆตอนนี้ดังขึ้นในบ้านของคุณวิชัยเขายืนมองจากที่ไกลๆอย่างโดดเดี่ยวหัวใจสลายเป็นเสี่ยงๆทุกคืนเขาดื่มเหล้าจนเมามายหวังว่าจะลืมแต่ก็ไม่เคยลืมได้ เขาเคยระบายว่าตอนที่นอกใจผมรู้สึกดีมากจริงๆแต่ความสุขนั้นมันอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมง ส่วนความเจ็บปวดมันจะอยู่กับผมไปตลอดชีวิต ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะรู้จักยับยั้งชั่งใจ ตอนนี้ก็คงไม่ต้องเสียทั้งภรรยาลูกและเพื่อนไป มันเป็นราคาที่แพงเกินไปไม่มีไอ ระมาทดแทนได้ พี่น้องฟังแล้วก็ลองคิดดูนะครับผู้ชายอาจจะมีช่วงเวลาที่ใจอ่อนอาจจะรักสนุกแต่ต้องจำไว้ว่าข้างนอกนั้นมีสิ่งยั่วยวนมากมายถ้าเผลอไปยุ่งเกี่ยวแม้แต่ครั้งเดียวก็เท่ากับขุดหลุมฝังตัวเองผู้หญิงไม่ได้ให้อภัยเรื่องการนอกใจง่ายๆนะครับพวกเธออาจจะทนกับความขี้เกียจหรือความไม่เอาไหนของคุณได้แต่เรื่องนอกใจนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เรื่องของคุณสมชายคือบทเรียนที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อร้ายพอดีพอดีภรรยาก็รักครอบครัวก็สุขถ้าร้ายเกินไปก็เสียทุกอย่างผู้ชายที่ฉลาดต้องรู้จักว่าเมื่อไหร่ควรเล่นเมื่อไหร่ควรหยุดอย่ารอจนถึงวันที่ต้องยืนมองภรรยาอยู่ในอ้อมแขนของคนอื่นแล้วค่อยมาเสียใจ ตอนนั้นร้องให้เป็นสายเลือดก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ผมพูดตรงๆเลยนะครับผู้ชายที่ฉลาดคือคนที่รู้จักรักษาภรรยาลูกและครอบครัวเอาไว้ส่วนคนที่โง่เขลาเห็นแก่ความสนุกไม่กี่นาที ก็ต้องทนทุกข์ไปชั่วชีวิตยอมรับไหมครับ ร้ายพอร์ต นี่อย่างโง่จนเกินงาม เอาจริงๆนะครับพี่น้องชีวิตผู้ชายใครบ้างจะไม่เคยรู้สึกคันไม้คันมือมองไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งยั่ววนแต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักจุดหยุดถ้าไม่รู้จักหยุดก็อย่างที่เห็นบ้านแตกสาแหรกขาดเสียทุกอย่างความสนุกชั่ววูบแต่ผลที่ตามมาต้องชดใช้ไปทั้งชีวิตรู้ตัวหรือยังครับ ผมพูดแบบนี้อาจจะฟังดูแรงแต่เป็นเรื่องจริงสิ่งที่ผู้หญิงต้องการที่สุดคือความไว้ใจพวกเธอต้องการเชื่อใจสามีเชื่อใจในครอบครัวเงินทองของมีค่าบางครั้งก็ไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกปลอดภัยใครก็ตามที่ทำลายความไว้ใจนั้นก็เท่ากับทำลายความสุขของตัวเองด้วยมือของเขาเอง เอาล่ะครับพี่น้องต้องจำไว้ว่าร้ายพอดีพอดีมันน่ารักการกอดอย่างไม่คาดฝันการจูบที่เผลอหรือการแกล้งให้ภรรยาหน้าแดงมันก็สนุกดีนั่นคือความร้ายที่ช่วยเติมรสชาติให้ความรักแต่ถ้าไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นนอกบ้านหรือก้าวขาผิดที่นั่นไม่ใช่ความร้ายแล้วแต่มันคือการทรยศและการทรยศนั้นไม่มีที่ให้ยืน ยอมรับเถอะครับว่าผู้ชายหลายคนก็โง่จริงๆคิดว่าลองสักครั้งให้รู้ใครจะไปคิดว่าครั้งเดียวนั้นต้องแลกมาด้วยทั้งชีวิตที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่เรื่องอื่นแต่คือการที่ต้องเห็นลูกๆถูกแบ่งแยกเดี๋ยวอยู่กับแม่เดี๋ยวอยู่กับพ่อแล้วสายตาที่พวกเขา มองมาทั้งห่างเหินและตำหนินั่นแหละคือบทลงโทษที่หนักที่สุด พี่น้องที่ฟังอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นไฟอยู่ใกล้ฟางนานวันเข้าก็ติดได้ภรรยาอยู่ที่บ้านเพื่อนฝูงอยู่นอกบ้านเล่าเข้าปากคำพูดก็พลั้งเผลอแค่ก้าวพลาดครั้งเดียวชีวิตก็พังได้ทั้งชีวิตผู้ชายที่เก่งจริงไม่ใช่คนที่หลอกภรรยาไปเที่ยวได้แต่คือคนที่รู้จักปัดเป่าสิ่งยั่วยวนออกจากหัวได้คนที่ควบคุมตัวเองได้ต่างหากคือคนเก่งที่แท้จริง พูดไปก็เท่านั้นสรุปง่ายๆคือจะร้ายก็ร้ายให้พอดีทำให้ภรรยามีความสุขก็ดีไปแต่ถ้าร้ายเกินไปก็พังผู้ชายที่ฉลาดต้องรู้จักว่าเมื่อไหร่ควรเล่นเมื่อไหร่ควรหยุดเมื่อไหร่ควรจริงจังอย่ารอให้เสียทุกอย่างไปแล้วค่อยมานั่งร้องให้เสียใจว่าถ้ารู้แบบนี้ มันช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกเจ็บจี๊ดที่ใจก็ดีแล้วครับเจ็บจะได้จำจะได้รู้จักรักษาผู้ชายอย่างเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสัจจะรักษาภรรยาและลูกๆไว้รักษาครอบครัวไว้นั่นแหละคือความแมนที่แท้จริง เอาล่ะครับมาถึงตรงนี้พี่น้องคงจะเข้าใจกันแล้วเรื่องของคุณสมชายไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันสามารถเกิดขึ้นกับผู้ชายคนไหนก็ได้ถ้าวันหนึ่งลืมจุดหยุดของตัวเองไปการนอกใจตอนแรกมันก็สนุกดียอมรับว่ามันปลุกสัญชาตญาณดิบของผู้ชายให้พลุ่งพล่านแต่ความสุขนั้นมันอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมง ส่วนความทุกข์มันอยู่ไปชั่วชีวิตเข้าใจไหมครับ พอภรรยาจับได้ความไว้ใจก็หมดไปครอบครัวก็แตกแยกลูกๆก็ลำบากตัวเราเองก็เสียศักดิ์ศรีออกไปในสังคมใครจะนับถือเขาก็มองด้วยหางตาเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นอย่างโง่ครับผู้ชายที่มีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนที่นอนกับผู้หญิงได้กี่คน แต่คือคนที่รักษาผู้หญิงคนเดียวไว้ข้างกายได้จนวันสุดท้ายของชีวิต ยอมรับว่าผู้หญิงน่ะเข้าใจยากบางครั้งก็ขี้บ่นขี้งอนแต่สิ่งที่พวกเธอต้องการที่สุดจากเราคือความซื่อสัตย์แค่นั้นจริงๆใครที่รักษาไว้ได้ชีวิตก็สงบสุขไปทั้งชาติใครที่ปล่อยให้หลุดมือไปก็เท่ากับทุบบ้านตัวเองทิ้งด้วยมือของเขาเอง ความเจ็บปวดของคุณสมชายที่ต้องเห็นภรรยานั่งอยู่ในอ้อมแขนของเพื่อนสนิทมันเจ็บยิ่งกว่าถูกมีดนับร้อยเล่มแทงที่หัวใจใครอยากจะลองลิ้มรสความรู้สึกนั้นบ้าง ผมพูดแบบนี้อาจจะฟังดูแรงแต่เป็นเรื่องจริงผู้ชายร้ายนิดๆภรรยาก็รักถ้าร้ายเกินไปภรรยาก็ทิ้งเส้นแบ่งมันบางเหมือนเส้นผมรู้จักเล่นก็สนุกเล่นไม่เป็นก็บาดมือตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติและหัวใจที่มั่นคงเมื่อไหร่ที่ควรเล่นก็เล่นเมื่อไหร่ที่ควรจริงจังก็ต้องจริงจังและเมื่อไหร่ที่ต้องถอยก็ต้องถอยทันทีนั่นแหละคือผู้ชายที่ฉลาด พี่น้องลองคิดดูสิครับว่าเราใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรมีเงินไปเพื่ออะไรสุดท้ายก็เพื่อให้ภรรยาและลูกๆมีความสุขเพื่อให้ครอบครัวอบอุ่นแต่กลับเอาความสุขทั้งหมดไปทิ้งเพราะความสนุกชั่ววูบแบบนี้เขาเรียกว่าโง่ครับฟังแล้วอาจจะเจ็บหูแต่มันคือความจริงผู้ชายอย่างเราถ้าไม่เตือนตัวเองก็ไม่มีใครมาเตือนให้หรอกครับ ยอมรับนะครับว่ารักษาภรรยาไว้ได้คือชัยชนะรักษาบ้านไว้ได้คือความสามารถที่แท้จริงออกไปเที่ยวเตร่ข้างนอกมีผู้หญิงมากหน้าหลายตาปากบอกว่าเท่แต่จริงๆแล้วมันน่าสมเอ พชภรรยาดูถูกลูกดูถูกสังคมหัวเราะเยาะผู้ชายที่ดีคือคนที่รู้จักร้ายอย่างพอดีในบ้านของตัวเองเพื่อให้ภรรยามีความสุขไม่ใช่ไปร้ายเรี่ยราดนอกบ้าน ดังนั้นพี่น้องทุกท่านฟังจบแล้วก็ขอให้จำไว้เป็นบทเรียนอย่าให้ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจเหมือนคุณสมชายอย่ารอจนเสียภรรยาเสียลูกเสียเพื่อนแล้วค่อยมานั่งร้องไห้ตอนนั้นมันสายไปแล้วครับแต่ถ้าตอนนี้ยังมีสติรู้จักรักษารู้จักหยุดครอบครัวก็ยังอยู่ความสุขก็ยังอยู่ พูดไปก็คงไม่ช่วยอะไรมากขอสรุปเป็นประโยคเดียวให้จำง่ายๆผู้ชายร้ายพอดีภรรยารักร้ายเกินพิกัดครอบครัวพังแค่นี้แหละครับ ถ้าพี่น้องเห็นว่าคำพูดเหล่านี้มีเหตุผลก็อย่าลืมกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับครั้งหน้าผมจะได้มานั่งคุยนั่งเล่าเรื่องชีวิตเรื่องคู่รักกันอีกพูดกันตรงๆพูดกันจริงๆฟังแล้วจะได้ซึมซับเข้าไปในใจ ขอให้พี่น้องทุกท่านรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีจะร้ายก็ร้ายให้พอดีพอดีจะได้มีคนรักมีที่ให้กลับไปพักพิงนั่นแหละคือผู้ชายที่แท้จริงยอมรับไหมครับ